เอาสิ เอวใครจะดีกว่ากัน เออ เอาสิ เอาสิ ไม่มีใครยอมใครจ้า เอวดีทั้งคู่ น่ารักมาก แล้วพี่ FC ก็แบบเชียร์กันใหญ่เลย นี่มันคือความธรรมชาติของเขานะทุกคน นี่แหละคือสิ่งที่พี่ FC ไม่อยากให้น้องขาดความเป็นธรรมชาติ ไม่อยากให้น้องแบบ ต้องมาทำตามใจใครอะทุกคน คือแบบเอาตามน้องเลย พี่ FC ยอมที่จะแบบว่า เออ ยังไงก็ได้ขอให้มันเป็นความสุขของน้องอะ คือไม่ต้องให้ใครมาบังคับ หรือไม่ต้องมีใครมาบอกว่าน้องต้องเป็นแบบนี้แบบนี้อะ เอาที่น้องสะดวก เอาที่น้องสบายใจเลย พวกเราจะเป็นแบบนี้มานานสำหรับบุ๋มนะ บุ๋มนะ เป็นแบบนี้มานานแล้วไม่ได้อยากให้น้องต้องมาวิ่งรอบภูเขาไล่จีบกันไม่ต้องค่ะ เอาเป็นแบบที่ความเป็นธรรมชาติของเขาเนี่ยแหละ เล่นไปเลยตามใจฉันน่ะ ไม่ต้องมาตามใคร เอวดีทั้งคู่ค่ะ แข่งกันเอวดีธนดลก็แหย่ไปไปตลอดทุกคน แหย่เขาตลอดจ้ะ เพลงแบบสคริปต์สาวๆนี่จะ ให้ปายเลยอะไรอย่างเงี้ย น่ารักสนุกสนานเต้นกันยาวๆไป พี่ FC ก็ลุกขึ้นมาเต้นกับน้อง น่ารักมาก
ผู้ไกลให้บ่ให้หยุดให้บ่ได้กำคงบอกได้ละไปเป็นโลไปน้องไปคนงามมาพอยอมละมือไว้แล้วสาวเนื้อสาวจ้าโอ้น้อง
เฮ้ย เฮ้ย น้องเต้ เออ
บอกว่าบ้านกรุงบอกว่าบ้านนอกต่างมาอู้มายอมตัวตายบอกเลยจะบอกอีกแน่ให้ไปข้าเมื่อละโหนให้เกินอื่นนะไปเป็นสาวเน่าสาวไปลำปาง
โอ้ย
คนงามผิวขาวน้องอายุ
น้องเต้ไม่ท้องเต้
ใจพอน้องวีเออ มีละน้องไป
นะอุลนา
ไป ว้าว
โอ้ย ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ว้าว เฮ้ยเพลงชุดนี้แม่งเหมาะกับไปมากๆเลยว่ะ มันมีหลายเพลงอีกเดี๋ยวโกมาอีกมีหลายเพลงเป็นชุดเลย
เพลงแบบนี้เหรอ
เป็นแบบนี้ กางเกงยีนของไม่ดีจีนแดงเสื้อตัวเพลงอเมริกันกัมพูชาใส่คนเปิดของอเมริกาของนำมาเข้ามาถึงเนอ เป็นนายแบบเสื้อผ้ามือสองเจอที่ไหนก็ขอผู้ร้องทุกครั้งอุดหนุนแต่ของแท้จึงนั้นถึงจนก็เป็นคนดี
ก็เป็นคนดีอยู่เด้อ
เรียนจบจากนักเทศบาลแล้วเข้ามาทำงานอยู่ในกทมไม่หล่อไม่รู้ละขอให้มาแค่นี้แต่ก็เต็มดีกรีเพราะเป็นคนดีพอทำงานหนักแล้วก็ตายต น้อยเงินขาดมือใช้สอยเลยไม่ค่อยรูปหล่อถึงหัวใจและไม่สตอเบอรี่ลูกมือสองอย่างนี้สวัสดีไม่พอเดินเชิดหน้าถึงใครก็ว่าไม่มียี่ห้อ
กางเกงยีนกับมาอินจีนแดงเสื้อบัวแพงไม่เป็นกัมพูชาใส่คอนเบอร์ของอเมริกาของนำเข้ามาจากไหน เป็นนายแบบเสื้อผ้ามือสองเจอที่ไหนก็เขาก็มองดูกัน
อุดหนุนแต่ของแท้ช่างนะที่จนก็เป็นคนดี
อยู่เด้อ
ไปจีบสาวนี่แล้วก็ไม่โอสักครั้งไม่รักคนดีบ้างก็ให้มันรู้ไปอุตส่าห์เดินทางจนข้ามแบ่งเขตรักจากมันต่างจังหวัดก็ยังไม่ได้รักใครถึงหัวใจไม่สตอเบอรี่ลูกมือสองอย่างนี้ใครจะมาสนใจทำงานหนักแล้วก็ได้ตังค์น้อยงานขาดมือใช้สอยแล้วจะให้ทำไงและไม่พอที่โกนเอาเข้าต้องขออภัย
เสียงดังๆให้กับนุกธนดล
ลำเรื่อยไหมลำเรื่อยไหม